สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Investing Knowledge Podcast Podcast ที่จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับการลงทุน เทคโนโลยี และจิตวิทยา เพื่อฆ่าเวลาไปอย่างมีสาระ คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าช่วงนี้กระแสคริปโตเคอเรนซีมาแรงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือวัยไหนๆก็ตามเนี่ยก็คงเคยได้ยินได้เห็นได้ฟังกันมาบ้าง โดยเฉพาะพระเอกของเรานะครับอย่าง Bitcoin ที่มีชื่อเสียงไปทั่วทุกสารทิศ แต่นอกจาก Bitcoin แล้วเนี่ยตัวเทคโนโลยีที่ทำให้ Bitcoin ทำงานนะครับหรือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Blockchain แล้วก็ Cryptography นะครับผมยังมีคุณสมบัติมากกว่าที่จะนำมาเทรดไปเทรดมาเพียงเท่านั้นนะครับเพราะมันสามารถสร้างระบบการเงินหรือสถาบันการเงินแบบย่อยๆบนโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว ซึ่งที่เด็ดมันอยู่ตรงที่มันสามารถให้เราฝากเงินปล่อยกู้ แล้วก็ได้รับผลตอบแทนเป็นค่าธรรมเนียมเป็นดอกเบี้ยได้อีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกโลกหนึ่งที่เราไม่ศึกษาก็คงไม่ได้นะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปลองทำความรู้จักนะครับ ไปศึกษาแล้วก็ได้องค์ความรู้มาในระดับหนึ่ง จึงอยากจะมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบกันนะครับ DeFi คืออะไร โอกาสหรือความเสี่ยง DeFi คืออะไร DeFi เนี่ยชื่อเต็มมันก็คือ Decentralized Finance เนาะ ก็ถ้าแปลตามตัวก็แปลว่าระบบการเงินแบบไร้ศูนย์กลางนะครับ ผมจะขอพูดแบบง่ายๆนะครับ มันก็คือเป็นสถาบันการเงินแบบหนึ่งนั่นแหละบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งเราสามารถฝากเงินปล่อยกู้ ขอกู้จำนำรับผลตอบแทนต่างๆได้นะครับ ไม่ต่างอะไรจากสถาบันในโลกแห่งความเป็นจริงเลยนะครับ เพียงแต่ที่มันเพิ่งมาบูมในตอนนี้เนี่ยก็เพราะว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถทำลายขีดจำกัดในเรื่องการโอนมูลค่าในโลกอินเทอร์เน็ตได้แล้วนั่นเอง ส่งผลให้ทุกคนสามารถสร้างแพลตฟอร์มต่างๆ มาเป็นสื่อกลาง มาเป็นตลาด แล้วก็เป็นสถานที่ทำธุรกรรมทางการเงินบนโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ แล้วโอกาสใน DeFi คืออะไร สำหรับผมนะครับ เมื่อลองศึกษาดูแล้วเนี่ยทำให้เรารู้ว่าโอกาสหลักเลยก็คือผลตอบแทนที่สูงนะครับ ซึ่งผลตอบแทนที่สูงตัวนี้เนี่ยจะมาจากค่าธรรมเนียมแล้วก็ดอกเบี้ยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับหรือ swap ซึ่งเราสามารถนำเหรียญที่เรามีเนี่ยไปฝากไว้ในแพลตฟอร์ม เปรียบเสมือนการให้ยืมเหรียญเพื่อไปแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งในการแลกเปลี่ยนนั้นเนี่ยผู้ที่นำเหรียญไปฝากเนี่ยจะได้ค่าตอบแทนเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ ซึ่งเกิดจากการที่คนมา swap เหรียญเหล่านั้นไป ซึ่งค่าตอบแทนในการ swap ต่อครั้งเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่ามันตัดตัวกลางออกไป ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดของ DeFi นะครับ เพราะว่าไม่มีตัวกลาง เมื่อไม่มีตัวกลางแล้วเนี่ย ทุกคนที่ฝากเงินจึงเปรียบเสมือนเป็นสถาบันการเงินซะเองนะครับ และคอยเก็บเกี่ยวเอาผลตอบแทน ซึ่งได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าการฝากเงินในระบบเดิมๆ ที่ตัวกลางเนี่ยมักได้กำไรเต็มๆ เพราะให้ดอกเบี้ยฝากน้อย แต่เอาไปปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ยที่สูงนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยผลตอบแทนที่ว่ามันมีโอกาสจะน้อยลงครับ เพราะคนหารเยอะขึ้น คนหารเยอะขึ้นหมายความว่าอย่างไร เมื่อผู้คนเริ่มเชื่อมั่นในระบบ DeFi นี้ และเห็นผลตอบแทนที่มากกว่าอยู่ตรงหน้า ทุกคนก็จะเข้ามาลงทุนกันแน่นอนครับ แต่เมื่อทุกคนเข้ามาลงทุนก็เท่ากับว่าเค้กก้อนนั้นนะครับ หรือเอ่อสื่อถึงผลตอบแทนที่ได้นะครับ ได้มีการแบ่งเยอะขึ้น ส่งผลให้ผลตอบแทนที่เฉลี่ยต่อหัวเนี่ยน้อยลงนั่นเอง ดังนั้นใครที่คิดจะเข้ามานะครับ ผมแนะนำว่าอย่ามานะ หนีไป หนีไปนะครับผม อันนี้แซวเล่นนะ แซวเล่น แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนกลัวกันนะครับ นั่นก็คือความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์ม ที่เราลงเงินไว้เนี่ยแหละ ว่ามันจะหลอกเราเอาเงินเราไปหมดหรือเปล่า ตรงนี้เป็นความเสี่ยงหนึ่งนะครับ แต่ความเสี่ยงนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถจำกัดได้นะครับ เพราะในโลก DeFi เนี่ยที่รันบนบล็อกเชนจะมีตัว Smart Contract ที่เป็นตัวให้ระบบทำงาน ซึ่ง Smart Contract ที่ว่านี้เนี่ยมันก็คือโค้ดโปรแกรมดีๆเนี่ยแหละ ซึ่งโค้ดโปรแกรมเนี่ยมันโปร่งใสมากชนิดที่ว่ารู้ได้หมดเลยว่าเงินค่าธรรมเนียมให้ใครไปบ้าง คนฝากได้เงินกี่เปอร์เซ็นต์ คนสร้างแพลตฟอร์มได้ได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ ผู้ใช้งานเท่าไหร่ และแน่นอนนะครับว่ามันสามารถบอกเราได้เลยว่าเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเอาเหรียญของเราไปหรือไม่ เคยมีกรณีหนึ่งนะครับที่เคยเกิดขึ้นแล้ว และก็น่าสนใจคือมีแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับเปิดตัวขึ้นมา โดยบอกว่าหากนำเหรียญไปฝากไว้จะได้เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้ว่าไปนะครับ โดยตัว Smart Contract เนี่ยบอกชัดเจนเลยว่าเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยไม่สามารถเอาเงินของผู้ฝากไปได้ แต่ต่อมาครับผม แพลตฟอร์มตัวเนี้ยได้ปิดตัวลงไปนะครับผม ซึ่งมีคนมากมายที่ฝากเงินไว้ในนั้นนะครับ แล้วทีนี้ทำไงดีล่ะ ด้วยความที่ Smart Contract เนี่ยมันบอกไว้ว่าเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยไม่สามารถเอาเงินเราไปได้ ก็เหมือนกับว่าหน้าร้านปิดนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วข้างในเนี่ยเงินยังอยู่ในร้านนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เพียงแค่เขียนโค้ดหรือยิง Smart Contract ไปแล้วก็ได้เงินคืนกลับมาทุกบาททุกสตางค์นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราอ่านโค้ดเป็นเราก็จะรู้ทุกอย่างของแพลตฟอร์มนะครับว่ามันตั้งใจจะโกงเราจริงๆหรือเปล่า หรือว่าแพลตฟอร์มมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมถ้าเกิดคุณไม่ได้เรียนโปรแกรมเมอร์มาเนี่ยคุณจะอ่านโค้ดแล้วก็เขียนโค้ดเป็นหรือเปล่านะครับ เรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม เพราะว่า DeFi เนี่ยมี community อยู่มากมายนะครับผม คนเก่งๆที่พร้อมจะช่วยเหลือคนอื่นนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ย จะมีการแนะนำว่าแพลตฟอร์มนี้เนี่ยปลอดภัยในระดับหนึ่งนะ ที่นี่ Smart Contract โกงเราได้นะ อะไรอย่างงี้ก็จะมีการแนะนำ ก็แนะนำว่าให้ไปสิงในกลุ่มต่างๆนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่า DeFi นี้เนี่ยมีความปลอดภัยในระดับที่เรียกว่าถ้าคุณไม่ตั้งใจเดินลงเหวที่มีป้ายเตือนไว้แล้วเนี่ยความเสี่ยงของคุณก็ถือว่าน้อยมากนะครับที่จะโดนโกง แล้วความเสี่ยงที่แท้จริงคืออะไร ความเสี่ยงที่แท้จริงเนี่ยมันก็ยังคงเป็นระบบที่คล้ายๆกับแชร์ลูกโซ่นะครับ บางโปรเจกต์หรือบางแพลตฟอร์มเนี่ยเรียกให้ผู้ฝากเข้ามาฝากเยอะๆนะครับ เพราะว่าบอกว่าจะให้ผลตอบแทนสูงๆ ซึ่งผลตอบแทนที่ได้รับนั้นเนี่ยจะเป็นเหรียญที่เขาสร้างขึ้นมาเอง สมมุติว่าเป็นเหรียญ A นะครับ A coin และมีการทำให้ demand ของเหรียญ A coin เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ โดยบอกว่าถ้าฝาก A coin ไว้เนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนมากขึ้นนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้ผู้คนนะครับที่เห็นผลตอบแทนที่สูงเหล่านั้นเนี่ยไปซื้อเหรียญ A มาแทน แทนที่จะฝากเงินไว้เพื่อได้รับเหรียญ A เป็นผลตอบแทนเนาะ เมื่อคนต้องการซื้อเหรียญ A มากขึ้นเนี่ยรวมไปถึงอาจจะมีการปั่นราคาเหรียญด้วยนะครับ ราคาเหรียญ A เนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายก็ถูกทุบราคาแล้วก็ถูกเทขายโดยเจ้าของแพลตฟอร์มนั่นเอง สุดท้าย A coin ซึ่งเป็นเหรียญของแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะกลายเป็นเหรียญขยะที่ไร้ค่านั่นเอง โปรเจกต์แบบนี้เนี่ยมีเกลื่อนครับ ดังนั้นเนี่ยในช่วงที่แพลตฟอร์มเปิดใหม่ เราจึงต้องรอสักพักนะครับ เพื่อให้คนเข้าไปเยอะๆก่อน เมื่อดูแล้วไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวหรือมีกลิ่นแปลกๆ ก็ให้เราเข้าไปฝากกันได้นะครับผม และนี่คือโอกาสและความเสี่ยงของ DeFi ครับ โดยสรุปก็คือมีผลตอบแทนที่สูง เพราะยังไม่มีใครเข้ามาหาเยอะ แล้วก็ปลอดภัย เพราะมีความโปร่งใส แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะยังมีการหลอกลวงมากมาย และปั่นราคาได้นั่นเอง สุดท้ายนะครับ ผมขอฝากถึงทุกท่านนะครับ ให้โชคดีกับการลงทุน แล้วก็ลงทุนอย่างมีความรู้ ลงทุนอย่างสมเหตุสมผล มีความสุขในการลงทุนนะครับผม ขอบคุณครับ รบกวนฝากติดตามผลงานที่ Facebook Investing Knowledge YouTube Investing Knowledge แล้วก็ Blockdit Investing Knowledge นะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณครับ